อยากกินตีมเหรอ ตีมเนี่ยอยากกินไม่ใช่เหรอเห็นนั่งมอง เห็นมีนั่งกินไอติมอยากกินไม่ใช่เหรอ เห็นนั่งมองตั้งนานสองนานพอเอาให้แล้วมาอย่างเงี้ยเอาลิ้นแตะดูจะได้รู้รส เอาลิ้นแตะดูได้รู้รส อ่ะ เดี๋ยวไปหยิบมาอีกแท่งห้ามนั่งมองนะ เอาไหม ฮะ เอาไหม เอาไหมเนี่ย อ่ะให้ดมให้ดมก็ได้อ่ะดมนิดนึง อ่ะเหยียบมาเองอ่ะเหยียบมาเองอ่ะ อ่ะปลายปาก <laughs> อ่ะปลายปาก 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 ไปไหน อ่ะ เอาไปทิ้งแล้วนะ ให้โชคแล้วนะ เอาไปให้โชคแล้วนะ ให้โชคแล้วนะ เอาให้โชคแล้วนะ ให้โชคแล้วนะ ให้โชคแล้วนะหาอะไรอ่ะ หาอะไรหาอะไรหาอะไร หาอะไร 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 หาอะไรเนี่ยหาอะไรเนี่ยให้โชคแล้วนะเอาไปให้โชคแล้วนะ ให้โชคเปล่าโชคเอ้ย เอาโชคเอ้ย โชคเอ้ยเอาไหมไอติมแฮปปี้เร็ว เอาไหมไอติมแฮปปี้เร็ว เอาโชคเอ้ย โชคเอ้ย เอาโชคเอ้ย เอาโชคเอ้ย เอาโชคเอ้ยเนี่ย งับอะไรงับเรื่อยอาจารย์ไอ้อุ๊ยโดนปากหน่อย เป็นไงรสชาติเป็นไง รสชาติเป็นไง เนี่ยดมมือหอมไหม หอมน้ำส้มไหม หอมเปล่า เขาได้สนใจเขาเล่นโทรศัพท์หันมานี่ <laughs> อ่ะ เอาน่ะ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 อ่ะ ทำเป็นเขินหาวแล้วหนึ่งทำเป็นเขินไหนโดนปากยัง โดนปากยังคะ โดนปากยังคะ ฝน
อืม
เนี่ยหันไปมอง
ไม่งี้มา
อยากได้แต่ไม่เอา
กลับเลย มา
อยากได้แต่ไม่กล้าเอา นู่น
นอน นอน นอนนี่
อะอยากได้แต่ไม่กล้าเอาอะ อยากได้นะดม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 กล้าดมแล้วกว่าจะดมได้เล่นอะ ลีลาเกินอะเป็นไงเป็นไงคะ เป็นไงน้ำส้มหวานป่ะ ไอติมน้ำส้มหวานป่ะ ไอติมน้ำส้มหวานป่ะ ฮะ อยากได้ กัดเล่นไหม เอาเปล่า กัดเล่นไหม อยากได้ไปกัดเล่นเหรอหวัดดีก่อน หวัดดีทำไง หวัดดีทำไงหวัดดีหวัดดีนี่หวัดดีหวัดดีตรงไหนหวัดดีหวัดดี หวัดดีหวัดดีหวัดดีค่ะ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 ทำไงคะ อ๋อหวัดดีค่ะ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  อ๋อ